Came out the streets, came out the streets, yeah. I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the weed, run it back up in the weed, yeah, yeah. Louis Vuitton on my back, but still rocking them bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my feet, now they don't wanna be. Cause I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the weed, run it back up in the weed, yeah, yeah. Louis Vuitton on my back, but still rocking them bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my feet, now they don't wanna be. Cause I came out the streets. Came out the streets with a vision. I had to get it, I really got money, now none of it fishing. And my niggas winning, now that don't mean it ain't going back. People be starving, want you to start with them. Most people want it, don't wanna go get it. I'm never hungry, I'm eating like 50. I'm never talking unless it's my fingers. Foot on the pedal. Take
อัดตัวเลยนะเพื่อนหน้าบ้านอัดตัว ไอวอลตรงมือแล้วกัน
I came out the streets where most of these niggas be creep.
เฮ้ยโอ้ย
Remember nights I didn't sleep, now I blew a check.
ต้นหอมไม่ตาย
Run it back up in the weed, run it back up in the weed, yeah, yeah.
เฮ้ย
Louis Vuitton on my back, but still rocking them bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my
อ้าวเพื่อนเออดีแล้วอัดตัว ให้มันดูใช่ป่ะ น้องอย่าระวังเพื่อนน้องมันมา เดี๋ยวพุ่งซ้ำมันนะเพื่อนเดี๋ยวพุ่งซ้ำเดี๋ยวพุ่งซ้ำมันนะ เต้นเต้นเลยเต้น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 
รู้สึกไม่ดีมันจะเจ็บขี้ขึ้นมา ตายเลยเห็นไหมล่ะ สวยเพื่อนสู้ๆเออนั่น โอ้จังหวะนี้นัวอ่ำล้ำครับ อ้าวตาย <laughs> โหลโหลโหลอ่ะกูไม่ได้เปิดไมค์นี่หว่า
พ่อมึงอะ
พ่อมึงไงไอ้คุย
เขาจะบอกเลยพ่อมึงเอามาต่อย
อะไรของมึงไอ้เด็กเวร
<laughs> อะไรของมึงไอเด็กเว้นก็มา
เอากะยินดีกะ มา
พูดอะไรโอ
ตายเหี้ย
้ชีต อ้าวสวยเพื่อน เอามัน เข้ามัน เข้ามัน เข้ามันสิสวย ทำดีวัยรุ่น แจ๋ว
Triple kill.
เฮ้ยตอนนี้วัยรุ่นอุ๊ย ไม่นะ ไม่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  โอ้ เหลือตัวเดียวเลยเพื่อน อุ้ยเพื่อนมึง อัดตัวโชว์ไปเลยแล้วกัน ใส่แม่งเลยเพื่อน พี่หยองอย่าไปอุ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ย เจ๊ แม่งเฮ้ย
เมาคลีล่าสัตว์เหรอ
ไม่มีอ่ะมีแต่เมาเหล้าอ่ะ
อย่าเผือก อย่าเผือก อย่าเผือก
เผือกอะไรวะ ไอ้กูเปิดไมค์เหรอวะ ไอ้เดี๋ยว ไอ้กูเปิดไมค์เหรอวะ เหรอได้ยินไหม ไม่ได้เปิดไมค์นะ อุ้ยตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร อุ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร
เพื่อนมันมึงจะยิงได้อะ
ไล่โค้ดแห่งชาติ อุ้ย
ควาย
เอาเฮ้ด่าเขาทำไมวะ
โอ้วิสาเบ้
เอาเฮ้ด่าเขาทำไมวะเฮ้ เฮ้เฮ้
ว้าย เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ก็เปิดไมค์บอกวะ
นะเบอร์อะไร
ฮะ
อะไร
ฮะ ช้าก่อนหากใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของรางวัลต่างๆสุ่ม ID เกมสุ่ม Wallet เราขอแนะนำเว็บนี้เลย beszone.net อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการสมัครสมาชิก สามารถสมัครด้วย Facebook หรือจะสมัครผ่านตัวเว็บก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสมัครผ่านตัวเว็บให้ดูนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่0เครดิตนะครับโอเคต่อไปเราจะทำการเติมเงินนะครับการเติมเงินนะครับเราจะเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับผมทำตามภาพเลยนะขั้นตอนที่1คือการเปิดแอป wallet ก่อนนะครับผมขั้นตอนที่2กดตรงซองของขวัญนะครับขั้นตอนที่3กรอกจำนวนเงินแล้วกรอกตามตัวอย่างเลยนะครับผมขั้นตอนที่4กดปุ่มยืนยันนะครับขั้นตอนที่5คัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลแล้วกันนะครับก็มีเกมมากมายเลยนะครับสุ่ม Roblox สุ่มเพชร Free Fire สุ่ม ID สุด rare แล้วก็สุ่ม wallet คูณ2เฮ้ย wallet คูณ2เลยเหรอโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่ม wallet คูณ2แล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มเลย โอ้โหเราได้1 ถึง 9เครดิต โอเคไปต่อกันเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเราได้100 wallet ครับทุกคนตอนนี้มันคูณ2แสดงว่าผมก็ได้200สิสุ่มต่อเลยละกัน เฮ้ยโอ้โหได้10เครดิตเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาต่อเลยละกัน เฮ้ย เฮ้ย300 wallet ว่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห100โอเคครับทุกคนผมคิดว่าผมพอแล้วผมติดต่อเพจเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วแอดมินจะทำการจัดการให้เราเลยนะครับแล้วเราก็ส่งเบอร์เข้าไปเลยนะครับแล้วก็รอสักครู่ครับเพียงเท่านี้เงินก็จะเข้า wallet เราอย่างง่ายดายเลยนะครับผมเข้าไปสุ่มกันได้เลยนะครับผมที่เว็บ bestzone.net เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ